ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ บอกก่อนว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่คุณอาจจะไปขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปทำบุญไหว้พระนะคะ เพื่อที่จะให้ได้เจอคนคนนี้นะคะ ถ้าใครมีการไปไหว้พระทำบุญขอพรมาแล้วก็ เราบอกเลยนะคะว่าคุณจะเจอคนคนนี้ตามสิ่งที่คุณขอตามคำที่คุณขอนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ออกแนวคิดมากนะคะ มีความคิดมาก มีความ ประหยัดรู้จักการใช้เงิน หรือเก็บเงินเก่งนะคะ เป็นคนที่อาจจะไม่ใช่คนฟุ่มเฟือยนะคะ รู้จักการใช้เงิน รู้จักการวางแผนการใช้เงินเป็นอย่างดีนะคะ ที่สำคัญเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ ไม่ค่อยแสดงออก แต่มีความมั่นคง มั่นคงทางอารมณ์ มั่นคงทางการแสดงออกนะคะ รวมถึงมีการงานที่มั่นคงด้วย แต่เขาจะไม่ค่อยพูดนะ บุคลิกจะนิ่งๆค่ะ เน้นการกระทำไม่เน้นคำพูดนะคะ เขาจะมีลักษณะนะคะ อบอุ่น อาจดูแลคุณเหมือนลูกเลยแหละ ประคบประหงมนะคะ ดูแลใส่ใจคุณดีมากๆ คุณจะรู้สึกว่าคุณอบอุ่นมากๆ ที่เจอคนคนนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะ ถ้าคุณอายุน้อยอยู่นะคะ อาจจะได้คนอายุมากกว่าแบบมากกว่ามากๆ หรือคุณอาจจะได้คนอายุเด็กกว่ามากๆนะคะ จะมีความแตกต่างกันทางอายุค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ วันนี้มีโปร 5 คำถาม 99 บาทนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย